สี่หลักสำคัญ ในการเอาผิดนักการเมือง เอาผิดพรรคการเมือง ที่จะต้องยึดประโยชน์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์และ ประชาชนเป็นสำคัญ การเมืองคือการแสวงหาอำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะก็คงจะเป็นเรื่องของการยุบพรรคการเมือง นะมีการวิจารณ์กันมากว่ามั่นใจมากจะเกิดการยุบพรรคการเมือง ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
พรรคก้าวไกลมีนโยบาย ที่จะล้มเลิกหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสองตรงนี้มีเกี่ยวกับเกี่ยวกับสวไหม
คือต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการจัดตั้งรัฐบาล จะหกพรรคหรือจะเพิ่มเป็นแปดพรรค
ครับ
สามร้อยสิบสามเสียง ก็ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพราะว่ารัฐธรรมนูญ บัญญัติในช่วงระยะเวลาห้าปี ตั้งแต่วันประกาศใช้นั้น ต้องใช้เสียงเกินครึ่งของสองสภา คือสามร้อยเจ็ดสิบห้าบวกหนึ่ง สามร้อยเจ็ดสิบหก แม้ว่าจะมีสวบางคน ซึ่งเป็นจำนวนน้อย ไม่เพียงพอ นะครับที่จะไปบวกแล้ว ตัวเลขถึงสามร้อยเจ็ดสิบหก เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ ในการจัดตั้งรัฐบาลแทบจะเป็นศูนย์ ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่า กลไกในลักษณะอย่างนี้เนี่ย ถ้าต้องการจะจัดตั้งรัฐบาล ก็ต้องรอกันไปจนกระทั่งสว หมดอายุ ในเดือนพฤษภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือณวันนี้เนี่ยนะครับเราเดินเข้ามาถึง ทางตันทางการเมือง ที่เรียกว่าเดดล็อก สองร้อยห้าสิบ เสียง แม้ว่าจะมีปราบปรายบ้าง นะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ ได้แสดงเจตนาที่จะไม่โหวตให้กับใคร เอากันว่าที่เรียกร้องให้มีการปิดสวิตช์สวสวก็มันไม่มีสวิตช์อยู่แล้ว เป็นเป็นสายตรงมาโดยตลอดก็สับคัดเอาโครมเข้า นะครับก็คือหมายความว่าถ้าสวส่วนใหญ่ดำรงความมุ่งหมายคือไม่โหวตให้ใคร นะครับ พรรค รัฐบาลในอดีตเนี่ยนะครับ ร่วมประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเนี่ย ก็ รวมตัวกันไว้อย่างนั้น สามร้อยสิบสามเสียง ก็ไม่สามารถหาเพิ่มได้ ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหก นี่คือเดดล็อกทางการทางการเมือง
สี่หลักสำคัญ ในการเอาผิดนักการเมือง เอาผิดพรรคการเมือง ที่จะต้องยึดประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และ ประชาชนเป็นสำคัญการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง จตุพรนะก็มั่นใจมากเลยว่าการยุบพรรคการเมืองจะเกิดขึ้นแน่นอน นะการยุบพรรคการเมืองเนี่ย จะเกิดขึ้นราวๆเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป นะซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกไม่ได้นะจะมีพรรคการเมืองไหนแต่เขาก็พูดคร่าวๆว่าน่าจะมีอย่างน้อย สองสาม พรรคการเมืองที่ถูกยุบพรรค นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือเขาก็วิเคราะห์ในมุมของเขาว่าพลเอกประยุทธ์อายุยาวการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยยังไงก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะ จตุพรยังพูดถึงมือที่มองไม่เห็นแน่ก็มีการ invisible hand หรือมือที่มองไม่เห็นวาทกรรมนี้ก็ถูกหยิบยกมาอีกครั้งหนึ่ง แต่จริงๆแล้วผมเรียนหุ้นส่วนไม่ได้มีมือที่มองไม่หงมองไม่เห็นเห็นทั้งนั้นเห็นทุกวันน่ะนะแต่ไม่มีใครสนใจ นะใกล้ดังขนตา ไกลดังภูผานะ จตุพรเรียกว่ามือที่มองไม่เห็น invisible hand จริงๆก็มันใกล้ดังขนตาไกลดังภูผานะย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ จริงๆแล้วเนี่ยการยุบพรรคการเมืองผมเรียนมาโดยตลอดเนี่ย มีอยู่สองพรรคการเมืองบางคนพูดแต่ก่อนการเลือกตั้งโอ้ยจะมีการยุบพรรคก่อนสามพรรคการเมืองจำได้ไหมฮะผมบอกยุบสองพรรคการเมืองและจะไม่ยุบก่อนการเลือกตั้งจะมายุบหลังการเลือกตั้ง เริ่มชัดกันได้ยังฮะ บางคนก็ตั้งคำถามว่าไอ้คณะกรรมการการเลือกตั้งทำไมรับรองก่อน รับรองสสก่อน เพราะเป็นไปตามกฎหมาย ที่ต้องให้รับรองก่อนสิทธิ์ถึงคณะกรรมการการตั้งจึงจะชี้มูลความผิดตัดสิทธิ์ทางการเมืองดำเนินคดีตามกฎหมายยุบพรรค ได้ ก็คือคนที่ชนะการเลือกตั้ง ที่แพ้ก็แพ้ไปไม่เป็นไรไอ้คนที่ชนะการเลือกตั้ง ยกแรกก่อน จึงเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะดำเนินการ นะซึ่งเคยเกิดขึ้นมาก่อนในกรณีของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจรับรองไปแล้วก็สุดท้ายก็ไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ นะเรื่องการถือครองหุ้นสื่อ สุดท้ายก็มีคำพิพากษา ถูกตัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลาสิบปีนะคดีอาญาก็รอลงไว้ นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ธนาธรพอมีการ ยังเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองอะละถ้ามีคนฟ้องศาลวันนี้ธนาธรเนี่ยละเมิดคำสั่งศาลก็มีโอกาสนะ ไอ้คดีที่รอลงอาญาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไว้และมีการกระทำความผิดซ้ำไม่ใช่เฉพาะความผิดของพรรคการเมือง ที่ให้ถูกครอบงำ ปิยบุตรด้วย ช่อด้วยไม่ใช่แค่นั้นมันลามไปถึง ผู้ที่กระทำความผิดด้วยนะพอศาลพิพากษามาแล้วแต่ยังคงฝ่าฝืนเจตนาฝ่าฝืนคงสะท้อนให้เห็น นะครับเพราะเจ้าตัวไม่ได้เป็นสมาชิกจะไปอ้างว่าอ๋อเป็นผู้ช่วยหาเสียงพยายามจะเลี่ยงบาลีแต่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ก็คงไม่ได้ นะฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามอยู่ที่คำพิพากษาของศาลประเด็นถึงการยุบพรรคการเมืองสองพรรคการเมือง ผมพูดย้ำมาหลายครั้ง ต้องถามว่าพรรคการเมืองอย่างน้อยสองพรรคการเมืองเนี่ย นะฮะไม่ว่าเป็นส้มไม่ว่าจะเป็นพรรคแดงเนี่ย ต้องตั้งคำถามว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรผิดบ้าง อย่าไปถามฮะ ว่าเขาทำผิดอะไรมีคนถามผมเขาทำผิดอะไรเขาหาผมถามย้อนกลับเขายังไม่ได้ทำอะไรผิดบ้าง นะฮะซึ่งคงเห็นนะว่ามันทำผิดทุกข้อ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเรื่องการครอบงำ พรรคการเมือง นะพรรคแดง ก็ปรากฏว่าสั่งการมาจากดูไบมีคลิปวิดีโอมีคลิปเสียงมีคลิปภาพสั่งการมาจากดูไบ นะฮะพรรคส้มเห็นตัวตนชัดเจนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง เข้ามาครอบงำสั่งการบัญชาการเหตุการณ์ นะ หกพรรคการเมืองแปดพรรคการเมืองปรากฏว่ามีการทำ เอ็ม โอ ยู เป็นมีบุคคลภายนอกที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเข้ามาทำการครอบงำพรรคการเมืองซึ่งเรื่องเหล่านี้ถูกร้องเรียนสู่คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อย นี่คือข้อที่หนึ่ง นี่คือสี่ข้อนะฮะ เดดล็อกที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเดดล็อก ที่เขียนไว้ในกฎหมายลูก สองเรื่องของการโฆษณาเกินจริงนะบอกจะขึ้นค่าแรงมันสี่ร้อยห้าสิบจะออกเงินดิจิตอล ซึ่งไม่สามารถที่จะทำได้ เป็นสิ่งที่อันตราย ในการเลือกตั้งนะและเป็นกฎหมายการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ นะประการที่สามเรื่องการใช้สื่อ โฆษณาเกินจริง นะฮะ โฆษณาเกินกว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด อันนี้ ไม่ได้เลยนะฮะเป็นเรื่องร้ายแรงมากที่ทำไม่ได้ นะฮะซึ่งกกต.สามารถตรวจสอบง่ายๆฮะ ให้พรรคการเมืองแต่ละพรรคการเมืองเข้ามาทำการชี้แจงว่าคุณใช้เงินไปเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ นะซึ่งตอนนี้กกต.เรียกกันนะเรียกกันนะให้แต่ละพรรคการเมืองให้สสทุกคนเข้าทำการชี้แจงนะ แล้วกกต.แค่ทำหนังสือ ไปถามฮะ Facebook Twitter TikTok ว่าไอ้พวกเนี้ยใช้เงินอย่างไร ถูกตามเป้าหมายเกินตามจำนวนหรือไม่เกินก็เรียบร้อยป๊อก ถ้าโดนใบแดงใบส้ม นะสิ่งที่ตามมาคืออะไรทราบไหมฮะ ต้องจ่ายเงินชดใช้ค่าเลือกตั้งทั้งหมด ข้อที่สี่ คณะกรรมการการเลือกตั้งเคยทำหนังสือเตือนเป็นทางการไปแล้วนะครับทั้งรวมทั้งข้อที่สองด้วยก็คือเรื่องของการโฆษณาเกินจริงอีกเรื่องหนึ่งที่กกต.ทำหนังสือไปเตือนไปทุกพรรคการเมืองแล้วคือห้ามนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาหาเสียงไม่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบวก ไม่ว่าจะเป็นลบ โดยเฉพาะเรื่องของมาตราหนึ่งสอง ที่เกี่ยวข้องกับมาตราหกในรัฐธรรมนูญ นะฮะในหมวดพระมหากษัตริย์อันเป็นกฎหมายด้านความมั่นคง จะมาพูดจะมาปราศัยจะมาเป็นประเด็น ไม่ได้ฮะ สี่เรื่องเนี่ยคืออันตราย สี่เรื่องเนี่ยเป็นข้อห้ามสำคัญที่ทำไม่ได้ ไม่ต้องแปลกใจฮะจตุพรบอกว่ายุบพรรคแน่นอน จะมีการยุบพรรคเกิดขึ้น สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าไม่ยุบสิแปลก เพราะเข้าองค์ประกอบความผิดจนครบทั้งสี่ประการ อย่างน้อยสองพรรคการเมือง ยังมีบุคคลในพรรคการเมืองต่างๆก็ทำความผิดด้วยนะฮะ ซึ่งกกต.ก็ต้องเอาผิดโดยทัดเทียมกันไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนคนไหนที่พูดเรื่องของมาตราหนึ่งสองเนี่ย นะมาปราศัยมาตั้งสองมาให้สัมภาษณ์ซื้อ ไม่ได้นะมีความผิดตามกฎหมายร้ายแรงเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญ ชัดเจนต้องการที่จะห้ามเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษทั้งหมดสี่เรื่อง ซึ่งบังเอิญที่รู้ดีเพราะผมเป็นผู้หนึ่งในผู้ร่าง หลังจากที่มีการลงประชามติมาแล้วและมีการแก้ไข ในภายหลัง นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตรา นะก็มีเรื่องของกระบวนการการเลือกตั้งด้วยที่มีข้อห้ามตรงนั้นเพิ่มตรงนั้นตรงนี้ทำได้ตรงนี้ทำไม่ได้ ซึ่งที่เหลือก็เป็นอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่จะใช้ ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านปกเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้า ที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงผู้ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงผู้ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว